ป๊อกเป็นเป็ดน้อยตัวหนึ่งที่มีความฝันอันยิ่งใหญ่ นั่นคือการบินสูงขึ้นไปบนฟ้าเหมือนนกอินทรีที่มันเห็นบินโฉบเฉี่ยวอยู่เสมอ เวลาที่ป๊อกเห็นนกอินทรีบินวงเวียนอยู่เหนือทะเลสาบ มันจะอ้าปากค้างและคิดในใจว่า สักวันหนึ่งฉันจะบินได้สูงอย่างนั้นบ้าง วันหนึ่งป๊อกจึงตัดสินใจฝึกบินอย่างจริงจัง มันพยายามกระพือปีกสุดแรงเกิด แต่ก็บินได้เพียงแค่ลอยตัวเหนือน้ำไม่กี่นิ้วเท่านั้น ทุกครั้งที่พยายามมันก็จะตกลงไปในน้ำกระแทกจนตัวเปียกปอน แต่ป๊อกก็ไม่ย่อท้อ มันยังคงฝึกฝนต่อไปทุกวัน เพื่อนเป็ดตัวอื่นๆ ที่เห็นป๊อกฝึกบินก็พากันหัวเราะเยาะ แกจะบินสูงเหมือนนกอินทรีได้ยังไงกันล่ะปีกแกก็เล็กนิดเดียว เป็ดตัวหนึ่งพูดล้อเลียน แต่ป๊อกก็ไม่สนใจคำพูดของเพื่อนๆ มันยังคงมุ่งมั่นกับความฝันของตัวเอง วันหนึ่งขณะที่ป๊อกกำลังฝึกบินอยู่นั้น มันก็เห็นนกอินทรีตัวหนึ่งบินลงมาใกล้ๆ ป๊อกเลยรีบถามนกอินทรีว่า คุณนกอินทรีครับผมอยากบินสูงเหมือนคุณจะต้องทำอย่างไรบ้างครับ นกอินทรีหัวเราะเบาๆแล้วตอบว่า อยากบินสูงก็ต้องฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ป๊อกฟังแล้วก็รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาทันที มันกลับไปฝึกบินอย่างขมักเขม้นยิ่งกว่าเดิมแต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน มันก็ยังบินได้ไม่สูงเท่าที่ต้องการ วันหนึ่งขณะที่ป๊อกกำลังท้อแท้ใจ มันก็เห็นฝูงเป็ดป่าบินผ่านมา ป๊อกจึงเข้าไปถามว่าพวกคุณบินกันได้ไกลขนาดนี้เลยเหรอครับ เป็ดป่าตัวหนึ่งตอบว่า เราไม่ได้บินสูงเหมือนนกอินทรีหรอก แต่เราสามารถบินเป็นฝูงได้ และมันก็สนุกดีนะ ป๊อกฟังแล้วก็คิดตาม เป็ดป่าบินเป็นฝูงก็ดูสนุกดีเหมือนกัน นี่อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่มันจะได้ใช้ปีกของตัวเองให้เกิดประโยชน์ได้ป๊อกจึงตัดสินใจเข้าร่วมฝูงเป็ดป่า และได้เรียนรู้วิธีการบินเป็นกลุ่มจากพวกมัน แม้ว่าป๊อกจะบินไม่ได้สูงเหมือนนกอินทรี แต่การได้บินไปกับเพื่อนๆ ก็ทำให้มันมีความสุขมาก และมันก็ได้เรียนรู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การเป็นเหมือนใคร แต่คือการได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบและมีความสุขกับมัน ป๊อกยังคงฝึกบินอยู่เรื่อยๆ แต่คราวนี้มันฝึกบินเพื่อความสนุก และเพื่อเป็นเพื่อนกับฝูงเป็ดป่า ไม่ใช่เพื่อที่จะเป็นเหมือนนกอินทรีอีกต่อไปและแล้ววันหนึ่ง ป๊อกก็สามารถบินได้ไกลขึ้นกว่าเดิม และมันก็ได้กลายเป็นผู้นำฝูงเป็ดป่าไปในที่สุด เรื่องราวของเป็ดป๊อกสอนให้เราเรียนรู้ว่า การมีความฝันเป็นสิ่งที่ดี แต่เราต้องไม่ลืมที่จะมองหาความสุขในสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา และเมื่อเราไม่สามารถทำในสิ่งที่เราฝันได้ เราควรจะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และหาความสุขในรูปแบบอื่นๆ